โรคนี้เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับชีวิตตั้งแต่เกิดจนถึงวันตาย และจะมีอาการที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าลมนั้นไปกระทบหรือเกิดขึ้นในอวัยวะส่วนใด ในแนวทางการแพทย์แผนไทย เราแบ่งอาการของการเจ็บไข้ได้ป่วยของมนุษย์เนี่ยออกเป็นกลุ่มๆ เบื้องต้นอยู่ห้ากลุ่มค่ะ กลุ่มที่หนึ่งคือเป็นโรคเกี่ยวกับสตรี กลุ่มที่สองเป็นโรคเกี่ยวกับกระษัย กระษัยคือความเสื่อมของร่างกายที่เกิดขึ้นแล้วก็แสดงอาการที่แตกต่างกันออกไป โดยมีรูปแบบและเรียกชื่อที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นกระษัยจุก กระษัยปู กระษัยประหมอต่างๆเหล่านี้ นอกจากนั้นค่ะ ประการที่สามก็คือโรคเกี่ยวกับฝีหนอง ซึ่งโรคนี้ค่ะก็เป็นอาการที่ปัจจุบันเราเรียกกันว่ามะเร็งนั่นเอง ประการที่สี่ค่ะ เป็นโรคเกี่ยวกับโรคไข้ โรคไข้เนี่ยค่ะ เป็นโรคที่แพทย์แผนไทยมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญมากๆ เราจะเห็นได้ว่าในตำราการแพทย์แผนไทยเนี่ยค่ะ มียาที่จะแก้เกี่ยวกับโรคของการเป็นไข้เนี่ยเป็นพันๆตำรับ โดยแยกย่อยออกไป แล้วก็มีตัวยาที่แตกต่าง แล้วก็ดูแลโรคไข้ในแต่ละระยะอย่างละเอียด เพราะฉะนั้นอันนี้ถือเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของการแพทย์แผนไทย ที่มีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วค่ะ สุดท้ายค่ะเป็นโรคเกี่ยวกับลม โรคนี้เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับชีวิตตั้งแต่เกิดจนถึงวันตาย และจะมีอาการที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าลมนั้นไปกระทบหรือเกิดขึ้นในอวัยวะส่วนใด มีคำกล่าวว่า เลือดไหว ลมเคลื่อน ลมตึง เลือดคั่ง ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเลือดกับลมค่ะ จะไปด้วยกันเสมอ จะแยกจากกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ลมไม่เคลื่อนก็หมายความว่าเกิดอาการป่วยขึ้นแล้ว แล้วก็ลมค่ะก็จะไปเกี่ยวข้องกับอวัยวะหลายๆส่วน แม้กระทั่งปัญหากรดไหลย้อนที่เป็นกันอยู่ทุกวันนี้ ก็เป็นโรคเกี่ยวกับลม ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ ว่าในเบื้องต้นสำหรับคนที่มีอาการของลมต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแล้วมีอาการยังไงบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ ลมไหวเลือดเคลื่อน ก็คือเราจำเป็นจะต้องออกกำลังกายนะคะ หรือว่าเคลื่อนไหวตัวเอง เพื่อให้เลือดมันเคลื่อนไปได้ การที่เลือดจะเคลื่อนไปได้ ก็ขึ้นอยู่กับแรงลมด้วยเช่นกัน ลมจะต้องมีสภาวะที่ไหว จะไม่ใช่เป็นการเคร่งตึงนิ่งนะคะ เพราะว่าถ้านิ่งเมื่อไหร่ ก็แปลว่าเกิดอาการคั่ง เกิดอาการสะดุดของเลือดของลม ทำให้เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ ต้องกระตุ้นให้ลมไหว เพราะถ้าไม่เช่นนั้นเกิดอาการตึงก็จะทำให้เกิดเลือดคั่ง การจะแก้เลือดก็ต้องดูด้วยกันสามประการก็คือ หนึ่ง ก็คือดูแลเรื่องของคุณภาพของเลือด ซึ่งตรงนี้จะแก้ด้วยอาหาร อาหารที่บำรุงเลือด สอง ค่ะ พูดถึงเรื่องปริมาณของเลือด และสามค่ะ พูดถึงเรื่องการไหลเวียนของเลือด ซึ่งการที่เลือดจะสมบูรณ์ได้ก็ต้องอาศัยสามประการนี้ แต่การที่เลือดจะเคลื่อนไปได้ก็ต้องอาศัยลมเช่นกัน เราสามารถทำให้ลมไหลเวียนได้เพียงแค่การเขย่งปลายเท้า เป็นการออกกำลังกายเบาๆแบบการเขย่งปลายเท้านะคะ ซึ่งผู้สูงอายุก็สามารถที่จะทำได้และก็ทำได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ วายโยธาตุตามนัยยะก็คือเป็นสภาวะที่ไหวหรือตึง ธาตุลมที่มีลักษณะไหว จะเรียกว่าสมุทีรณวายโย ธาตุลมที่เคร่งตึง จะเรียกว่าวิถัมปนวายโย ถ้ามีวิถัมปนวายโยมากจะมีสมุทรีรณวายโยน้อย ส่วนต่างๆของร่างกายก็จะเคร่งตึง รั้ง ถ้ามีวิถัมปนวายโยน้อย มีสมุทรีรณวายโยมาก ส่วนต่างๆของร่างกายก็จะเคลื่อนไหวไปได้ โดยลมที่เกิดขึ้นในร่างกายของมนุษย์ค่ะ ธาตุลมภายในร่างกาย หมายถึงธาตุลมอันเป็นส่วนประกอบของร่างกายและวิญญาณ มีทั้งสิ้นหกประการ ซึ่งลมหกประการนี้เองนะคะ จะเกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์ตลอดตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงสิ้นอายุไข ลมกลุ่มแรกคือลมอุทธังคมาวตา ลมในกลุ่มนี้ยกตัวอย่างเช่น การเลอ การหาว การไอ การจาม เป็นต้น ลมกลุ่มที่สองก็คือลมอโธคมาวตา คือลมที่พัดจากบนลงล่าง เช่นการผายลม ลมเบ่ง การเบ่ง เป็นต้น ลมที่สามคือลมโกฏฐาชยาวตา คือลมในไส้ เช่น ท้องลั่น ท้องร้อง เป็นต้น ลมที่สี่คือกุจฉิสยาวตา คือลมในท้องแต่นอกไส้ ลมที่ห้าคือลมอังคะมังคานุสารีวาตา ซึ่งเป็นลมที่พัดทั่วกาย ยังจะเห็นได้จากคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนนะคะ บางครั้งจะมีความรู้สึกว่าเหมือนมีลมวิ่งอยู่ในท้อง วิ่งไปตรงนั้นวิ่งไปตรงนี้ อันนี้คือลมที่สามารถที่จะวิ่งไปได้ทั่วกาย สุดท้ายก็คือลมอัสสาสะปัสสาสะ คือลมหายใจเข้าออก โบราณจะกล่าวว่าลมที่ให้โทษกับมนุษย์ จะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือ ลมอุทธังคมาวตา คือลมพัดขึ้น และลมอโธคมาวตา คือลมพัดลง ปกติแล้วลมทั้งสองเนี่ยค่ะ มันจะต้องวิ่งสวนทางกัน เส้นหนึ่งก็คือขึ้น อีกเส้นหนึ่งก็คือลง แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่ลมทั้งสองนี้มาระคนกัน เขาเหมือนกับรถไฟสองขบวนที่วิ่งแล้วก็ประสานงากัน ถ้าในเชิงของการแพทย์แผนไทยเราจะบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลมภายในร่างกายสองตัวนี้คืออโทกับอุทธัง มันไม่ได้มีการไหลเวียนไปตามปกติ คือลมอุทธังแทนที่จะพัดขึ้นก็กลายเป็นพัดลม ลมอโทแทนที่จะพัดลมก็กลายเป็นพัดขึ้น เรียกว่ามันปรวนแปรไปหมด โบราณกล่าวไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลมทั้งสองนี้ระคนกันหรือเจอกัน หรือประสานงากันจะเกิดสามสิ่งขึ้นค่ะ หนึ่งคือโลหิตจะร้อนดุจไฟวันละร้อยหนพันหน ที่พูดอย่างนี้หมายความถึงว่ามันจะเกิดขึ้นบ่อยมากและก็ถี่จนกระทั่งคนคนนั้นเนี่ยเสียสมดุลของอวัยวะภายในที่เกิดจากการปรวนแปรของลมสองตัวนี้ สองค่ะ อาการสามสิบสองจะพิกลพิการ อาการสามสิบสองก็ได้แก่อาการของธาตุดิน ยี่สิบ ประการ แล้วก็ธาตุน้ำสิบสอง ประการค่ะ ธาตุดินก็หมายถึงสิ่งที่เรามองเห็นด้วยสายตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวเนื้อนี่ก็คือธาตุดินเหมือนกัน มันจะเปลี่ยนแปลงไปอันเนื่องมาจากลมทั้งสองนี้ปะทะกัน ประการที่สามคือจะทำให้เตโชธาตุทำงานผิดปกติ ก็คือธาตุไฟในกายค่ะ จะทำงานผิดปกติและปรวนแปรไป ซึ่งอาการที่จะเกิดการที่ลมละคนกันตรงนี้นะคะ มันก็ทำให้เกิดโรคมากมาย ความรู้แบบนี้ค่ะจะมาพบกับคุณผู้ชมอีกนะคะ ในคลิปสุขภาพครั้งต่อๆไป และถ้าหากว่ามีประโยชน์ฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วเราพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ